นายนายเบี้ยแพงไหมอ่ะ
แพงไหมไม่รู้ว่าแพงหมูแน่นอนเออเออฮะแพงหมูแพงหมีแพงเอียดูหน่อยซะหน่อยสิพี่
นายนายแล้วนายเป็นตัวแทนหรือเปล่าอ่ะ
ตัวแทนไหมไม่รู้ตัวแทนหมูแน่นอนเอออ่ะฮะแทนหมูแทนหมีแทนดูหน่อยไหมล่ะพี่
นายนายแล้วกำไรไหมอ่ะ
กำไรไหมไม่รู้กำไรหมูแน่นอนนะ กำไรหมูกำไรหมีกำไรดูหน่อยไหมล่ะพี่ฮะ
นายนายแล้วขาดทุนไหมอ่ะ
ขาดทุนไหมไม่รู้ขาดหมูแน่นอนเออเอออ่ะฮะขาดหมูขาดหมีและขาดอีดูหน่อยไหมล่ะคะ
นายนายแล้วมันอนุมัติยากไหมอ่ะ
อนุมัติไหมไม่รู้อนุหมูแน่นอนอ่าอ่าอ่ะฮะอมุดหมูมุดหมีมุดหมีดูหน่อยดิพี่ฮะฮะฮะนี่
นายนายมันลดหย่อนได้ไหมอ่ะ
รถไหมไม่รู้รถหมูแน่นอนเออเออเออรถหมูรถหมีรถอีดูหน่อยเอ้ยยะอ่ะอ่ะ
นายแล้วมันต้องจ่ายเบี้ยทิ้งไหมอ่ะ
ทิ้งไหมไม่รู้ทิ้งหมูแน่นอนอ๋ออ๋ออ๋อฮะทิ้งหมูทิ้งหมีทิ้งกี่เหล่าไก่ยาฮะฮะ